สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้มันมีข่าวมีข่าวเร่งด่วนที่น่าจะรีบๆทำให้มันจบๆนะเพราะว่ามันยังมีเวลาอีกประมาณสักไม่กี่ชั่วโมงนะที่ก็มัน แปดเก้า ชั่วโมงครับคือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีในแอปพลิเคชันของเรานะที่เราวิ่งงานเนี่ยมันมีข่าวประกาศอยู่ตัวหนึ่งนะครับได้ส่งเข้ามาให้กับพี่ๆไรเดอร์พี่ๆคนขับทั้งหลายนะอ่ะเผื่อใครที่ไม่ทราบนะครับลองเข้าไปดูแอปพลิเคชันของท่านนะครับว่าตอนเนี้ยมันมีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้หรือเปล่า นะแบบนี้อ่ะอัตราการรับงานรายเดือนต่ำกว่าเกณฑ์เพื่อพัฒนามาตรฐานบริการให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและหลีกเลี่ยงการระงับสัญญาณผู้ใช้งานในวันที่หนึ่งนะครับไรเดอร์ต้องมีอัตราการรับงานที่สูงอยู่เสมอนะครับต้องมีอัตราการรับงานรายวันรายสัปดาห์หรือรายเดือนนะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปตามมาตรฐานที่บริษัทกำหนดในแต่ละพื้นที่นะครับนะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับก็คือเขาบอกว่านะครับตั้งแต่ในเดือนเนี้ยภายในเดือนเนี้ยตุลาเนี่ยครับนะไรเดอร์ต้องมีอัตราการรับงานเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับนะถ้าน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีการระงับสัญญาณเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับในคืนวันพรุ่งนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับของท่านนะแล้วก็กดที่อื่นๆนะครับ กดที่คะแนนไรเดอร์นะแล้วก็ดูอัตราการรับงานขวามือล่างนะครับว่า เราลองเลื่อนนะครับว่าเป็นรายสัปดาห์หรือว่ารายเดือนของท่านเนี่ยมีอัตราการรับงานน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับลองดูนะอ่ะ อย่างผมนะครับวายผมมีอัตราการรับงานอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมรับงานแค่ตัวเดียวเป็นการ ยิงงานต่อเนื่องมาครับซึ่งผมก็กดรับไปจบนะครับก็คือหนึ่งตัว ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับว่าตอนเนี้ย ไอ ดี ของเพื่อนเนี่ยมีอัตราการรับงานมากกว่าหรือน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะถ้าไม่มีนะครับวันนี้ก็เลิกงานมานะครับหรือว่าใครที่หยุดหรือว่าไปวิ่งงานให้อัตราการรับงานเนี่ยมากขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อความชัวร์ของ ไอ ดี ของท่านนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าข่าวลือนี้หรือว่าการแจ้งเตือนนี้นะครับแล้วก็การโพสต์ในกลุ่มเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเพื่อรักษา ไอ ดี ของท่านไว้นะในการวิ่งงานต่อๆไปเนี่ยก็ออกไปวิ่งงานให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออเขามีการแจ้งเตือนแบบนี้มานะครับเราลองมาดูความเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับพี่คนนี้ครับเขาก็บอกว่าเดือนนี้คุณได้ไปต่อนะครับแต่เดือนหน้าไม่รู้เหมือนกันนะปัดหรือรับไม่ทันหนึ่งตัวเนี่ยเท่ากับว่าต้องวิ่งคืนอีกสี่ตัวเลยนะเออถ้าสมมติหนึ่งร้อยมาใช่ปะเท่ากับมาห้าตัวเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนถ้าเราปัดไปหนึ่งตัวปุ๊บเราต้องวิ่งสี่ตัวถึงจะได้แปดสิบคะแนนเอออย่างนี้นะประมาณนี้แล้วกันเออพี่คนนี้ก็ได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับพี่คนนี้เขาบอกอู้สิ้นเดือนนะครับเหมือนรู้ว่าอัตราการรับงานของผมเนี่ยต่ำนะครับยิงมารัวๆเลยจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาวันนี้เป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมรอดแล้วเออพี่คนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะดีใจนะครับว่าเอออัตราการรับงานของเขาเนี่ยเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับแต่ก็นะครับก็มีคนที่ไม่ผ่านเหมือนกันนะอ่าลองดูนะครับอัตราการรับงานของใครไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างจะโดนอะไรไหมนะครับช่วงแรกๆที่ผมไม่รับเนี่ยเพราะว่าฝนมันตกหลังๆก็เปิดรับออโต้ก็ไม่ค่อยจะยิงงานมาให้ผมเท่าไหร่นะครับหวั่นใจมากเลยวันนี้มีแค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือพรุ่งนี้อีกแค่วันเดียวนะครับก็คือวันนี้นั่นแหละครับเรียบร้อยครับพี่คนนี้มีแค่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะเออเอาละสิพี่คนนี้นะครับก็โพสต์ว่าแบบนี้จะรอดไหมนะมี หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เออชิบหายแล้วนะครับอีกหลายคนนะครับที่เปอร์เซ็นต์คะแนนไม่ถึงนะครับอย่างพี่คนนี้ก็บอกว่าขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เองนะครับโอ้แทบไม่ได้รับงานเลยนะครับอ่ะ ก็ใครที่มีคะแนนไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ออกไปวิ่งนะครับตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะครับยิงมาห้าตัวเนี่ยสมมติห้าตัวเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะงานต่อเนื่องหรือว่างานแบนงานอะไรก็ตามหรือว่ากดงานเนี่ยห้าตัวเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวิ่งให้ได้สักสี่ตัวมันก็จะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะลองออกไปวิ่งกันนะครับเพื่อนขอทุกคนโชคดีนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะตื่นมาก็เปิดแอปพลิเคชันดูเลยว่าคุณยังได้ไปต่อหรือเปล่า